มาสด้าเข้าใจ อยากเห็นทุกคนมีความสุข มาสด้าจึงขอส่งกำลังใจผ่านโครงการ มาสด้าปันสุข เติมฝันปันสุขให้กับลูกค้ากับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคมศกนี้ ภายในงานรับฟรี Mazda Alcohol Sanitizer Spray จองในงานรับ Fasting Wireless Charging Power Bank Mazda เติมฝันให้ลูกค้าใหม่ ปันสุขให้ลูกค้าเก่า